โอ้ยเนาะ ตายได้เฮงแล้วเนี่ย โอ้ย ตายแล้วน้ำข่อยเบิดแล้ว <coughs> โอ้ยปลาตายแล้วพี่น้องไอ้บัดนี้ บักยักษ์ใหญ่ข่อยตายซ้ำ โอ้ยพ่อย ยังไงล่ะบัดนี้ น้ำบก เรื่องในแคบหมู ตายแล้วป่ะนะ บักยักษ์ตายแล้วป่ะนะ เอ้า โอ้ยขันมุ้ยน้ำนี่ตายคักปากข่อย มาไปดี <coughs>